สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่แปดพฤษภาคมแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่านเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะใจจะบอกนะคะว่าถ้าท่านไม่ชอบเด่นแยกที่ใจวางไว้ให้ ท่านก็รอดูเลขเด่นประจำวันหรือมัดรวมที่ท้ายคลิปได้นะคะแต่ตอนนี้เรามาดูวันที่เจ็ดก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกท่านวันที่เจ็ดนะคะใจให้เด่นเฉพาะกิจสี่และสามวันนี้หลุดนะคะทุกท่านคะมา สาม แปด หก หก หกนะคะทุกคน สี่กับสามหลุดพี่น้อง เลขเบิ้ลมาจริงๆนะคะทุกคนแต่ไม่ได้เบิ้ลประจำวันนะพี่น้องเบิ้ลหกหกนะคะเบิ้ลเลข เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันประจำวันหกนะคะพี่น้องเริ่มไหลนะคะทุกคนหก กาชาดนะคะใจให้สองและหนึ่งมาหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหกนะคะเด่นมาหนึ่งเข้าคู่หนึ่งหกค่ะพี่น้องเข้าคู่เลขเด่นประจำวันนะคะคู่ตัวเจาะไม่มาเนาะพี่น้องเนาะเข้าคู่ศูนย์เก้านะคะวันนี้คู่ด้านบนมาน้อยนะคะทุกท่านพิเศษใจให้ศูนย์และเก้าหลุดพี่น้องคะมาแปดห้าห้าเจ็ดแปดเจ็ดหกนะคะทุกท่านคะเลขเด่นประจำวันยังไหลอยู่นะคะหกเด่นแยกหลุด ปกติใจให้สองและหนึ่งมาเก้าเจ็ดสามสี่ห้า เด่นแยกหลุดนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันหลุดมัดรวมมานะคะทุกคนมาสี่นะคะทุกคนคะเลขสี่นะคะ วี ไอ พี ใจให้สี่สิบสี่และสามนอยสุดท้ายมาหมดนะคะทุกคนมาสาม สาม เจ็ด แปด สี่แล้วพี่น้อง มาทั้งสามแล้วมาทั้งสี่เลยนะคะทุกท่านค่ะ เป็นจังใดแน่เนาะค่ะมักบ่พี่น้องถ้ามักต่อกะตามต่อมาวันที่แปดได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่มักกะผ่านนะจ๊ะเด้อ ทุกคนวันที่แปดนะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่เจ็ดมาคำนวณหาสองตัวบนล่างให้ทุกท่านได้รับชมนะคะถ้าใครอยากได้สามตัวค่อยมาฟังดูนะคะทุกท่านเมื่อวานนี้สามตัวก็วันที่เจ็ดหลุดนะคะทุกท่านค่ะ สี่ตัวบนนอยปกติสี่เก้าเจ็ดสาม นอยพิเศษหนึ่งแปดห้าห้า นอย วี ไอ พี เก้าสามสามเจ็ด สี่บวกเก้าบวกเจ็ดบวกสามบวกหนึ่งบวกแปดบวกห้าบวกห้าบวกเก้าบวกสามบวกสามบวกเจ็ดได้หกสิบสี่ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจะเขียนผิดเนาะพี่น้องก็เลย เขียนใหม่นะคะทุกคน หกสิบสี่ลบหนึ่งเหลือหกสิบสามบวกหนึ่งได้หกสิบห้านี่คือผลลบและผลบวกที่ใจจะมาหาความน่าจะเป็นคู่ด้านบนให้ท่านได้รับชม นะคะตัวอย่างเช่นนะคะพี่น้องคะ มาดูนะคะใครอยากได้สามตัวหกสามหนึ่งถึงหกสามเก้า หกสี่หนึ่งถึงหกสี่เก้า หกห้าหนึ่งถึงหกห้าเก้านะคะทุกท่าน เรามาดูสองตัวที่ใจจะมาจับให้ท่านได้รับชมนะคะทุกคนค่ะ คู่ด้านบน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาทุกข้อทุก ทุกคู่นะคะให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนค่อยไปดูตัวเจาะนะคะว่าท่านชอบหรือเปล่านะคะตัวเจาะบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดเหมือนกันเนาะพี่น้องมาดูค่ะสองตัว สาม สี่ ห้ามาจากไหนคือตัวท้ายนะคะทุกคนสาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ถึง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะคะทุกท่าน สาม หนึ่ง ถึง สาม เก้า ใจมาก สาม หนึ่งพี่น้อง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปดนะคะ สี่ค่ะสี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปดนะคะห้า หนึ่งถึงห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้านะคะทุกท่านมาดูตัวเด่นนะคะทีนี้ค่ะทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะคะเด่นเฉพาะกิจอยู่ที่หกและห้า กาชาดนะคะเก้าและแปด พิเศษเจ็ดและหก ปกตินะคะแปดและเจ็ด วี ไอ พี สองและหนึ่งนะคะทุกท่านวันนี้เลขไม่ซ้ำกันนะคะแต่ก็ใกล้ๆเคียงกันเนาะพี่น้องเนาะ มาดู ตัวเด่นมาดู ตัวเจาะนะคะเฉพาะกิจหกและห้าตัวเจาะสาม ห้า สี่ ห้า ห้า สาม หก สี่ หก ห้า หกนะคะกาชาดเก้าและแปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้านะคะพิเศษเจ็ดและหก สาม หก สี่ หก ห้า หก สาม หก เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ดปกติแปดและเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปดนะคะ วี ไอ พี สองและหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง ห้า สองนะคะนี่คือคู่ตัวเจาะแยกแต่ละรอบแต่ละหน่อยนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมเลข มัดรวมนะคะแล้วค่อยไปดูตัวเจาะมัดรวมนะคะมัดรวมประจำวันที่แปดนะคะอยู่ที่เลขห้าและเลขเจ็ด มาดูคู่มัดรวมทั้งหมดหกคู่ค่ะทุกท่าน ห้ากับเจ็ดนะคะเป็นสาม ห้า สี่ ห้า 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 สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ดนะคะทุกท่านคะเป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าชอบก็ตามได้นะคะทุกท่านไม่ชอบให้เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องสถิติมีเขาไม่หลุดทุกมือเด้อพี่น้องคะ ค่ะทุกท่านค่ะทีนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงให้ท่านจับเด่นแยกใส่ มัดรวมนะคะเช่นนอยเฉพาะกิจหกและห้ามัดรวมห้าและเจ็ดนะคะหกห้าห้าหก หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะห้าหกหกห้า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 เจ็ดเจ็ดห้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ก็ถ้าชอบแบบนี้ก็ทำไปทุกๆหน่อยนะคะทุกท่านค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะใจจะบอกนะคะว่าเริ่มไหลให้ทำยังไงนะคะเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดนะคะทุกท่าน สองกับเจ็ดนี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ เรามาดูนะคะถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะนอยหลุดเนาะพี่น้อง นอยเริ่มหลุดนะคะ อ่า เฉพาะกิจกาชาด วี ไอ พี นะคะ ถ้าท่านตามเด่นแยกแล้วเริ่มหลุดมาสามนอยรวดติดต่อกันใจอยากให้ทุกท่านหยุดนะคะสำหรับสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องหยุดแล้วทำยังไงนะคะ ให้มาดูเลขเด่นประจำวันหรือมัดรวมไหลตัวไหนไหลให้ทุกท่านตามตัวนั้น แต่ว่าถ้าเริ่มน้อยแรกให้ใจบอกว่าจะมาเลขเด่นประจำวันหรือมามัดรวมอันนี้ใจก็ไม่สามารถเดาได้นะคะทุกท่านขาก็ อย่างนี้แหละค่ะอย่างที่แนวใจแนวทางใจบอกนะคะทุกท่านว่าถ้าเริ่มหลุดนอยกิจนอยกระชาตินอยพิเศษให้หยุดให้ทุกท่านมาดูเลขมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันไหลตัวไหนไหลก็ตามตัวนั้นนะคะทุกท่านค่ะด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะทุกท่าน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานสุบูสุคนพี่น้องสวัสดีจ้า